สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นลิงปีนต้นไม้ค่ะ จะมาเก็บมะยมค่ะ
ยังไงคะคุณป้า
ดูซินั่นน่ะกำลังใจเพียบเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
ทั้งพี่ทั้งหลาน
นี่ พี่สาวเนี่ยนะมีมีกำลังใจนี่นะสี่ขาเนี่ยเห็นไหมเยอะ <laughs> นี่ช่วยช่วยอันนี้หลานนะคะ
จับดีๆนะคะหกสิบแล้วค่ะ
ค่ะ
ตกไปเนี่ยแย่เลย
เอากิ่งไป
โอ้โหมะยมดกจริงๆอันนี้คุณป้าเก็บลูกที่มันใหญ่ๆหน่อยนะ
โอ้ โห
แต่ถ้ามันเล็กๆมันจะร่วงลงมาก็ช่างมัน
โอ้ยนะปลายกิ่งอะลูกใหญ่
เล็กๆไม่เอาเก็บแต่ใหญ่ๆ
อ่ะอันนี้กำลังใจอีกคนนะเกาะอยู่ข้างๆนี่อันนี้หมดแรง
โอ
เขาใหญ่
้
<laughs> คุณยาย
แล้ว
อย่าปล่อยบันไดนะ
อ๋อ
นู่นลูกใหญ่
โอ้ยน่าข้างมือแป้นนะลูกเบลเลอร์เลยนะ
ไหนตรงไหนอ่ะ
กองเชียร์
นั่นนะเออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
กองเชียร์บอกซิตรงไหนเอา
ไหนคะคุณยายตรงไหนกองเชียร์บอก
เลือกเก็บแต่ลูกใหญ่ๆโอ้โหนี่
ๆคุณยายตาดีหรือเปล่าน่ะ เห็น
ตั้งแต่สิบขวบแล้วไม่ได้ปีนต้นไม้เลยนะเนี่ย
โอ้โห นี่คนถ่าย
โอ้ลูก
มันก็ใหญ่ว้ายหล่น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 
ก็แหงนคอตั้ง
อย่าล่วงมานะ
เอาละค่ะเดี๋ยวดูมุมกว้าง
เลือกเลือกลูกใหญ่ๆ
โอ้แดดเข้าตา
เอาไปตำใช่ไหมเนี่ย
เอาไปตำเอาไป เชื่อม โอ
เก็บดีๆนะคะ
้ แล้ววันไหนมันจะใหญ่เนี่ย เดี๋ยวมันใหญ่มันใหญ่เต็มต้นแล้วค่อยมาเก็บ
คิด คิดว่า คิดว่าอีกสองอาทิตย์ก็ใหญ่แล้วมั้งแป้น
ฮะ เหรอ
ต้องหล่นนะไปไหน
เดี๋ยวนะค่อยๆหั่นนะ
นี่
เออ
ปลายเนี่ย
อ๋ออ๋อจ้ะนะ
พี่แป๊วเพิ่งรดน้ำเมื่อวานมัน
นั่นแหละ
เฮ้ยแดดเข้าตามองไม่เห็น
ซืนเนี่ย
โอ
ถ่าย้
นู่นนะคะกิ่งบนน่ะนะแป้ง
เออ เนี่ยถ้ารด
ไหนคะ
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้
รดทุกวันเดี๋ยวมันก็โต
ระวัง
อ่ะลงมาก่อน
จะขึ้นอีกขั้นเหรอคะกลัวจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะโอเค
นี่แค่นั้นแหละค่ะ
จับไว้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาไปตัด
เป็นไงคะลูกนั้นใหญ่ไหม
อย่าให้ลูกฉันเห็นนะเนี่ยลูกฉันเห็นต้องตายแล้วแม่ทำไมกล้าหาญชาญชัยขนาดนี้
อ่ามีคนจับไง
โอ้ไม่ต้องห่วงแป้นตอนนี้ฉันกำลังจะเป็นลมหน้ามืดเพราะว่าฉันแหงนแหงนหน้าค่ะอันนี้คุณคุณคุณย่าสบายพุงแหงนหน้าถ่ายคุณป้าปอมปอมนะคะเลือดก็ตกหัวแล้วค่ะตอนนี้
แดด งาน
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
ไหนไหน
ใหญ่
เห็นไหม
ไหน
โอ้โหลูกใหญ่
โอ้โหลูกใหญ่อันนี้น่ากิน
อืม
น้ำลายไหลเธอ
อืเดี๋ยวได้ตำปลาร้ากันสักหนึ่งครกอยู่นะเนี่ย
เออคิดถึงไอ้แอดเลย
ตำปลาร้าใส่กล้วยก็อร่อยนะ
ไอ้แอดตำแล้วใส่ถั่วฝักยาว โอ้โห
อะไรนะคะคุณยาย
ตำแล้วใส่ถั่วฝักยาวอร่อย
คิดถึงน้องคนเล็ก
อ๋อเหรอ
มาก
จังเลย
คะ
คิดถึงแอด
ตอนนี้หนูไปอยู่สวรรค์แล้ว
อ๋อคุณยายคิดถึงน้องคนเล็กนะคะไปสวรรค์แล้วค่ะ มาแล้วค่ะเนี่ยนะคะ
โอ้ได้เยอะแล้วนะเนี่ย
นี่หลานหลานก็ช่วยหลานก็เชียร์อยู่ข้างล่าง
จับบันไดค่ะจับบันไดให้
อย่าล่วงมันนะ อันนี้หลานสาวคนโต
จ้า หลานสาวลูกของพี่สาวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใครเห็นตรงไหนใหญ่อีกไหมเนี่ย
แม่มา
นี่
อ๋อนี่ข้างหลัง
ต้องลงมาต้อง
อ่า
ข้างหลัง
ลงมา
อ่าลงมาก่อนนะคะคุณป้าจะ
โอ้
หยุดก่อนหยุด
ได้พักแป๊บหนึ่งนะคะ
พักค่ะพัก
อ่ะ
ไม่ลงแล้วค่ะอยู่ตรงนี้เลย
นี่มาถ่ายตรงนี้ติด เห็นทั้งมะยมเห็น
โอ้ยนี่นี่
แม่ขามันเห็นแต่ว่า
ทั้งคนเนี่ย
เดี๋ยวแป้งเดี๋ยวขยับมานี้
มัน เห็นนะคะแต่ว่าแดดมันส่องตาไงแม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอามา
เก่งอ่ะ
นี่ไง
เอา
คุณป้าพอยังคะคุณป้า
พอแล้วค่ะตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อน
เดี๋ยวคุณป้าจะจะร่วงนะคะ
พอแล้วค่ะ ว้ายลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
อ่ะไหนคะ
มาอยู่ตรงนี้นะนี่นะ
อ๋อเนี่ยเหรอ ลูกมันเป็นหนอน
โอ้ ต้นนู้นก็เยอะมาติดเดี๋ยวกัน
ไหนฮะ
เยอะ
เดี๋ยวกันมา
กองเชียร์เยอะค่ะ
ลงก่อนลงก่อนอ่ะขอลงก่อนนะจับดีๆนะคะโอ้นี่ลูกมันใหญ่
เออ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 
อ่าคุณป้าหันหน้ามาทางนี้หน่อยอ่ะอ่ะลงดีๆนะคะ
แล้วเดี๋ยวเอาบันไดมาค่ะ เดี๋ยว
มันแป้นลงแม่ขยับบันได
อ่ะลงแล้วเดี๋ยวให้ ลงยังไงอ่ะต้องอย่างนี้เนาะ
ใช่
เธอต้องเธอต้องหันหลังลงสิ
ต้องถอยหลังลงใช่ไหม
ตี
เดี๋ยว
โอเค
ลังกาลงมาดิ
อะไรนะคะคุณยายคุณยายว่าไงคะ
ฮะตีลังกาเลยเหรอ เดี๋ยวก็ได้ทำ
ตีลังกาลงมา
เดี๋ยวได้ทำงานใหญ่แล้วตีลังกา
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับเข้าไปนี่
ว้าว โอเคเดี๋ยวขอออกไปก่อน
อ่าโอเค อ่ะ
เอ๋ลงมาแล้วค่ะ
ใบมะกรูด
<laughs> เดี๋ยวให้หลานขึ้นแทนไม่ไหว
อย่างเงี้ยใหญ่ไปเริ่มเลย
เสียวค่ะ
โอเคนะ
จ้ะ
เนี่ย
แป้นมา
นี่
นี่เอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
พี่สาวกับลูกสาวกับหลานสาวป้านะคะจะขึ้นแทน
ไม่ได้เดี๋ยวลูกมามา
นี่
ป้าแล้วค่ะ
นี่ดูสาวสาวน้อย
ฮะ อ้าวสาวน้อยสองคนนี่จะไปไหนกันล่ะคะ
สาวน้อย สาวน้อยจะบอกว่ามีใบมะกรูด
อ๋อใบมะกรูดโถใบมะกรูดที่บ้านก็มีค่ะคุณยาย
แม่แม่แม่จะเอาอะไรอีก
โอ้ยนี่ใบมันสวยมาก
อาจ้าจ้าจ้าตามใจคุณยายนะคะ
อ่ะนี่เนี่ย
มา
แม่
เก็บมะยมกันต่ออะ
แม่จะเอาอะไร
เอาใบมะกรูด
เอา
เอาสองคนทะเลาะกันแล้วค่ะลูกนั้นเล็กลูกนี้ใหญ่
เหยียบมือ
เหยียบนิ้ว
เดี๋ยวเหยียบแม่
<laughs> ดูสิน่ะเป็นเพราะน้าแป้นอยากได้นั่นเอง
ขาเก๋เหยียบนิ้วแม่หันหน้ามาสิ
อ้าวเหยียบนิ้วคุณแม่
ตรงนี้สิ
<laughs>
ไหนบนหัว
เอาละ
นี่ไงน่ะเออนั่นน่ะลูกใหญ่ๆ
นั่นน่ะลูกใหญ่ๆ
<laughs> ดูสินะ
ไม่ใหญ่เลย
เพราะป้าอยากกินป้าอยากได้ทั้งหลานทั้งพี่สาวนะคะตามใจให้เลย
อ่า
เก็บให้เลย
ไม่ใช่พวงที่เก๋หยิบ
ดกมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะไปขอซื้อข้างบ้านด้วยข้างบ้านเขาลูกใหญ่กว่าของเรา
หนึ่งสอง
เนี่ยบนหัวเก๋เก๋แหลมเก๋นะเออนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนลูก พอเราขึ้นบนต้นแล้วเราจะไม่รู้ไงมองไม่ชัดว่าตรงไหนเล็กตรงไหนใหญ่อะ
นั่นน่ะ เออนั่นเนี่ย
เออใช่ ซื้อปูแป้นมาให้ตั้งโลนึง
เห็นไหม โหแต่มันมันเยอะมากอะ
แม่หันหน้ามา
ตำใส่ปูได้นะ
คุณยาย
ปูนะแป้นแพ้
ปูแป้นโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ตำใส่ปลาร้า ร้อนอะ
เดี๋ยวนะแม่
แพ้ปูไม่แพ้ปลาร้า
แม่อยู่แม่เก็บไปก่อน
ฮะ
โอ้แป้นใบมะกรูดสวยมากเดี๋ยวนะแม่
ก็สวยอะสวยจะเก็บไปทำอะไรล่ะ
ยายจะไปทำปูหลน
อ๋อได้ได้สองสามใบก็พอแล้วมั้ง
อ๋อ มีปูยายออกไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉัน
นั่นไม้เท้าก็ไม่เอาไปเก่งจริงๆเลยคุณ
จะร้อง
เดินหนีแม่ท่านนี่
ยายฉัน <laughs> เธอไปรับยายหน่อยสิ
เดี๋ยวสิฉันมาตรงนี้แป๊บหนึ่ง
อ่ะดูสิให้เจ้าหมาไปรับอ่ะ
ตรงนี้ก็มี
อืมเยอะเลยอ่ะ
โอ้เยอะแยะนะเขาบอก
ทำไมเราปลูกที่บ้านมันไม่ได้เยอะอย่างนี้อ่ะฮะ
ใบมะกรูดสวยมาก
เพราะมันไม่ลงดินใช่ไหมอ่ะ โ
หมูต้นเนี้ยดกทุก
คุณจะทำ
ห
ปีเลย
โคนไหม
ดกมากเคยมีคนมาขอซื้อโอเค
เหรอเก็บไปขายก็ได้เนี่ยมันมันเยอะอ่ะ
เอาไปเชื่อมขายไง
ใช่ แต่เราเชื่อมกินชอบกิน
เอาแม่แดดร้อนนะ
เก๋พอแล้วมั้งครับ
น่ะตรงมือเก๋เออนั่นน่ะแม่ว่ามั
พอแล้วมั้ง
โอ้โหมันดกจริงๆอ่ะ
นพอใช้ได้
พูดถึงถ้ามันใหญ่พร้อมกันนะจะสวยมาก
โอ้โห
อืม
ถ้าอยากเพาะกันอะเก็บได้ทั้งต้นทีเดียวเลย
สนุกเลยนะเก็บเป็นพวงพวงพวงอะเนาะ
ใช่ นั่นแหละใช้ได้เก๋
เออ
ถ้ามันใสแล้วมันใช้ได้
อ๋อลูกมันเล็กหน่อยก็ช่างมันแต่มันเห็นไหม
เนี่ยมุมเนี้ย ตรงหลังคาน่ะ
ทุกคนลุ้นกันใหญ่เลย คนอยู่ข้างบนจะมองไม่รู้ คนข้างล่างก็ลุ้นกันใหญ่เลย
พอมาข้างบนมันจะไม่ค่อยเห็น
ไม่ไหวน้องทนไม่ไหว
ถ้าเอาตรงนู้นเดี๋ยวขยับบันไดไปน่ะเยอะเลยฮะแถบนู้นน่ะ เอาแถบนู้นเดี๋ยวเอาบันไดไป้
โอ
เนี่ยตามไป
ทำไมมันเยอะอย่างนี้
อลังการ
บันไดลงมาก็ได้
ผ้าใบรองข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทำยังไงขย่มรถขย่มต้นมันเหรอ
เคาะ
อืม
น่าจะค่ะเขาจะเอาผ้าใบรอง
อ๋อ
เคยมาขอ
อ๋อก็เดี๋ยวมันมันมันสุกพร้อมกันเนี่ยก็ให้เขามาเหมาไปเลย
เก๋ไปปักต้นไว้ด้วยร่วง
จะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บเอง
ก็ ไม่ใช่เดี๋ยวเวลาน่านเขาผ่านมาเขาเห็นเขาซื้อพวกเนี้ยเขาตะเวนหา
อ๋อเหรอ อ๋อ ดีแล้วล่ะ
เที่ยวก่อนก็ขายเยอะ
เพราะว่าเรากินไม่ทันน่ะ มันเยอะมากอะค่ะ โอ้ แหงนดูอยู่ใต้ต้น เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเก็บมะยมให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วพบกับป้าใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยข้างบนน่ะใหญ่หมดแล้วนะแม่ นี่ โดนหน่อยก็ร่วงแล้วเนี่ยข้างบนน่ะลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มันก็พอใช้ได้
อ่ะลิงข้างบนนองมองมาหน่อย
ค่ะต้องหักกิ่งแล้วก็เอาไปนั่งเด็ดข้างล่าง
โอ้ยเสียดาย
โอเค
เสียดาย
บ๊ายบายจ้าเก๋ สวัสดีค่ะ มองไม่เห็นหน้าเลยลูก
อะไร
<laughs> โผล่หน้ามาหน่อย
กลืน
โผล่หน้ามาหน่อยลิงน้อย
กลืนไปกับมะยม
โอเค สวัสดีค่ะ